สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะส้มจะพาทุกคนมาดูอีเวนต์เล็กๆนะคะ เป็น Exclusive Event นะคะของชิงหลงคลินิกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาชิมชาเพื่อสุขภาพกัน การชิมชาวันนี้นะคะ ไม่ใช่เพื่อสุขภาพอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการริมลองรสชาติใหม่ๆค่ะ นั่นก็คือการชิมชากับช็อกโกแลตค่ะทุกคน ชากับของหวานมันจะเข้ากันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักชิงหลงคลินิกนะคะ ในช่องของเรานะคะ เพราะว่าส้มเคยรีวิวในเรื่องของการฝังเข็มไปแล้วนะคะ ชิงหลงคลินิกนะคะ เป็นคลินิกแพทย์แผนจีนค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพให้เรานะคะ ตำรับแพทย์แผนจีนโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดูแลให้เรานั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนอกจากคลินิกแล้วเนี่ยเขามีห้องชาเพื่อสุขภาพนะคะ ติดๆกันเลยค่ะ เป็นชาต้นตำรับจากจีนโดยแท้เลยนะคะ เป็นชาหลากหลายที่นะคะ ที่ดีที่สุดเนี่ยมารวมกัน แล้วเขาจะมีการ blend ชานะคะ เพื่อเอาชาที่ดีที่สุดนะคะ เอามามีสูตรผสมเพื่อดื่มแล้วเนี่ยเราจะได้เรื่องสุขภาพต่างๆนะคะอีเวนต์นี้นะคะ เป็นอีเวนต์สำหรับลูกค้า วี ไอ พี ของชิงหลงคลินิกค่ะ นอกจากเขาจะเชิญเรามาชิมชาเนี่ย เขายังให้ความรู้เกี่ยวกับช็อกโกแลตแล้วก็ชาในเรื่องของด้านสุขภาพของแพทย์แผนจีนอีกด้วย ไปฟังกันค่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านชาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเรื่องของช็อกโกแลตคร่าวๆในมุมมองของการแพทย์แผนจีนให้ฟังนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงช็อกโกแลตสามตัวนะครับ ตัวแรกก็คือดาร์กช็อกโกแลตนะครับดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยในมุมมองของการแพทย์แผนจีนนะครับ เราสามารถบำรุงได้สามอวัยวะ อย่างแรกคือหัวใจนะครับ ตับแล้วก็ม้ามนะครับ
ขออภัยนะคะ ในความสั่นของกล้องด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ที่ตัดลงให้ได้ยินเสียงคุณหมอเพราะว่าเป็นความรู้ที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะ ใน part นี้น่าสนใจมากเลยค่ะทุกคน คุณหมอพูดถึงในเรื่องของนมค่ะ นมในตามฉบับแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้และช่วยในเรื่องของการย่อย แต่เราอะที่เราได้ฟังว่าบางคนอาจจะแพ้นมนู่นนี่นั่นนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำปริมาณที่เหมาะสมในการทานนะคะ ก็คือในหนึ่งอาทิตย์ทานได้สามวัน สามวันนี้ก็คือทานวันละหนึ่งแก้วเท่านั้น ห้ามทานมากกว่านี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็เชิญกูรูด้านชานะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับชานะคะ ดื่มยังไงให้ได้สุขภาพกับเรานะคะ
เป็นแบบอ่าเป็นโทน honey เป็นองุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นโทน fruity กับน้ำผึ้งส่วนตัวที่สามเนี่ยจะเป็นชาแดงชาแดงก็โทนที่คุ้นเคยจะมีรสเข้มใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะมีความพิเศษคือชาแดงตัวนี้จากทะเลสาบซันมูนเลคก็ในไต้หวันก็เป็นทะเลสาบอุทยานจันทรามันจะเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงของไต้หวันบริเวณโดยรอบก็จะมีภูเขาที่ไม่ได้สูงมากแต่มีความเป็นชาป่านะครับของจีนของบ้านเราก็มีเอามาผสมกับชาพันธุ์พื้นเมืองไต้หวันได้ชาตัวนี้ขึ้นมา มันจะมีกลิ่นที่ผสมผสานกันระหว่างสองสายพันธุ์แล้วก็บวกกับรสชาติ
ถ้าเขาใช้คำว่าชาแดง ชาแดงส่วนใหญ่มันจะ เรื่องหุ่นด้วยป่ะคะ
ใช่ครับชาแดงก็จะเกี่ยวกับเรื่องระบบย่อย
เนาะ
ระบบย่อยแบคทีเรียคนที่แบบ ท้องระบบย่อยไม่ค่อยดีมีแบคทีเรียอะไรอย่างนี้ไม่ดีกินชาแดงก็จะช่วยได้แล้วก็ชาแดงมีฤทธิ์อุ่นถึงร้อนดื่มชาแดงในช่วงอากาศเย็นก็จะเหมาะกว่าประมาณนั้น
มีเวลาเหลือไหมคะถามคำถาม
ก็อยู่ดีแต่ว่านะครับ
โอเค
อ่า ซึ่งตอนนี้ชาตัวนี้ในตลาดของชาไต้หวันเป็นชาที่ราคาสูงที่สุด หมายถึงว่าอูหลงอะไรสู้ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยเท่าแต่ตัวนี้มันทำยากกว่าซับซ้อนกว่าแล้วก็ ประมาณ
จากที่เราได้รับความรู้กันไปเต็มๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มชิมชากันแล้วค่ะ ช็อกโกแลตที่อยู่ด้านหน้านะคะ เป็นช็อกโกแลตแบบโฮมเมดนะคะ ที่เขาวางเอาไว้เพื่อจับคู่กับชาที่ให้เราชิมค่ะ ชานะคะเขาก็จะมี สาม แบบ สาม สไตล์ค่ะ เขาก็เทียบมาแล้วว่าอันไหนทานกับช็อกโกแลตแบบไหนนะคะ ส่วนตัวส้มเองเนี่ยส้มชอบตัวที่สามเนี่ยตัวที่เขากำลังเทที่สุดเลย มันจะหอมแล้วก็มีกลิ่นดอกไม้นะคะ การดื่มชานะคะทุกคนนอกจากจะช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของความสวยความงามด้วยนะคะ ในเรื่องของผิวพรรณเนาะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งสดใสนะคะ เพราะว่าเขาไปกระตุ้นการไหลเวียนเลือดด้านในนะคะ พอเลือดลมดีนะคะ มันก็จะส่งผลในเรื่องของผิวพรรณนะคะ แต่ว่าเราต้องดื่มให้ถูกหลักเนาะคือดื่มเป็นร้อนเนี่ยดีที่สุดนะคะ ชาแต่ละแบบนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยลองดมสูดกลิ่นนะคะ ก็มีความแตกต่างตั้งแต่เรื่องกลิ่นแล้วค่ะ เวลาเราทานเนี่ยก็จะได้ความแตกต่างในเรื่องของรสชาติ เวลาจับคู่กับช็อกโกแลตแบบว่าแต่ละแบบเนี่ยก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็มีความเข้ากันอย่างแบบว่าน่าประหลาดใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็เป็น texture ใหม่เป็นรสชาติใหม่นะคะ ที่เปิดโลกของเรามากๆนะคะ แล้วก็เราก็รับรู้ว่าจริงๆช็อกโกแลตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของความหวานนะคะ มันยังมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทุกอย่างนะคะในโลกนี้ทานได้นะคะ มีมีสรรพคุณที่ดีนะคะ แต่ทานมากไปนะคะ ก็อาจจะเกิดโทษได้ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาในการทานพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็ฟินมากเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณชิงหลงคลินิกและชิงหลง Tea Room นะคะ ที่ทำให้เรามีโอกาสดีๆและประสบการณ์ดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับก็ยังไงก็ขอฝากชิงหลงคลินิกแล้วก็ชิงหลง Tea Room ด้วยนะครับที่นี่เรามีบริการให้ทั้งฝังเข็มนะครับแล้วก็เครื่องดื่มสุขภาพนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ